ต่อไปมาถึงขั้นตอนการโหวตให้โอชิและคนที่โอชิเรานะ คนแรกที่ขึ้นมาในหัวเลย ก็คือ วีรยา ก็คือวีรยาจาง <laughs> ส่งรหัส มันแบบมาเพลงนี้นะเฮ้เฮ้ วีรยา fighting ดูรูปพิเศษจากสมาชิก Keep fighting ขอบคุณที่สู้ไปด้วยกัน ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอด ขอบคุณที่ยิ้มให้กันมาเรื่อยๆ จับมือแล้วเดินไปด้วยกันนะ Always love you to the moon and back เฮ้ รู้สึกว่าคำว่า to the moon and back เป็นแบบคำของวีมากๆ
เฮ้ยจริงเหรอพี่ปันจะโหวตให้หนูเหรอโอ้ยหนูออกหนูไม่ไลฟ์แล้วไปดูพี่ปันโหวต เฮ้ยจริงเหรอ อ๋อพี่ปันขอบคุณค่ะ จริงปะเนี่ย จริงเหรอโหวตแล้วเหรอ โหวตแล้วเหรอ โหวตแล้วเหรอ โอ้ยขอบคุณค่ะ หนูออกเลยมาไปโหวตให้พี่ปันก่อนเดี๋ยวหนูไปโหวตให้พี่ปัน ขอบคุณมาก โอ้ my god โหวตไม่เป็นอ่ะ คือเมื่อกี้ก็คือฝากพี่สาวโหวตเหมือนกัน เดี๋ยวบอกให้พี่สาวฝากฝากฝากพี่สาวโหวตดีไหม โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่ปัน นี่ แป๊บนะแป๊บนะ Oh my god Oh my god คือคือหนูไม่มีเครื่องไงหนูใช้เครื่องที่ไลฟ์อยู่เนี่ยโหวต เฮ้ยเดี๋ยวหนูโหวตคืนให้นะคะ จริงเหรอพี่ปันโหวตให้หนูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโหวตคืนให้ เดี๋ยวหนูโหวตคืนให้นะพี่ปัน
Hold me close till I get up. Time is.